EP สิบเจ็ด เลขวิ่งแอดกัน ตัวเดียวเน้นๆค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาบารมีนำโชคค่ะ เจอกันในเช้าวันอังคารที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เหลือเวลาอีกเพียงแค่ สี่ วันเท่านั้นแล้วนะคะ ก็จะได้ทราบผลการประกาศรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ของวันวันที่ สิบหก พฤศจิกายน เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชม แอดมินก็ขอกำลังใจจากคุณแม่คุณพ่อคุณพี่ เอฟ ซี ด้วยการกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ ให้กับทีมงานเหมือนทุกครั้งด้วยนะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เรามาเริ่มกันที่ชุดตัวเลขของแอดกัน เข้าบ่อยเดินดีอย่างต่อเนื่องนะคะ หกงวดที่ผ่านมายังไม่ผิดเลยค่ะ สำหรับสายวิ่งสายออกกำลังกาย ซึ่งงวดที่แล้ว หนึ่ง พฤศจิกายน เขาให้วิ่งสาม ปรากฏว่าเลขท้ายสองตัวออก สามสอง มาลุ้นกันสำหรับงวดที่เจ็ด งวดนี้ สิบหก พฤศจิกายน เขาก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือให้วิ่งเก้า อ่ะ มาลุ้นกันค่ะ เลขนี้มาตรงกับเลขชุดตัวเลขใบนี้เลยค่ะ ใบนี้ให้มาวิ่งเก้าเด่นบน สำหรับผลงานงวดที่แล้วเขาให้เด่นบนวิ่งสี่ ปรากฏว่าผลรางวัลออก ศูนย์สี่สี่ และสำหรับงวดนี้ สิบหก พฤศจิกายน เขาให้เด่นเก้านะคะ ซึ่งก็ตรงกันเลยกับของแอดกันค่ะ มาดูใบนี้ค่ะ ข้อมูลจากแอดพี่หมื่น งวดนี้ สิบหก พฤศจิกายน ให้คู่เน้นที่เลข สามห้า กับ ห้าสาม คู่ฟัน สามแปด กับ แปดสาม และคู่เด่น ห้าแปด กับ แปดห้า ซึ่งก็แน่นอนค่ะ มีตรงกับเลขที่ทีมงานสรุปสองตัวล่างที่ สามแปด นั่นเองนะคะ อ่ะ มาอัปเดตกันอีกทีค่ะ สำหรับเลขชุดสรุปสองตัวล่าง มาดูใบนี้ค่ะ สำหรับชุดตัวเลขของแอดไก่ สถิติเข้ามาแล้วสองงวดติดนะคะ เข้าตั้งแต่งวด สิบหก ตุลาคม ผลรางวัลออก เก้าหกสอง ให้เข้าที่ สองหก ตัวกลับค่ะ และก็ต่อมางวดหนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา ผลรางวัลออก ศูนย์สี่สี่ เลขท้าย สามสอง ก็ให้ถูก สามสอง ก็ถือว่าเข้าติดต่อกันสองงวดติดแล้วนะคะ และสำหรับงวดนี้ เลขแอดไก่ สิบหก พฤศจิกายน เด่นที่เลข สาม ชุดสองตัวมีเลข สามศูนย์ สามห้า สามหก และเน้น สามตัวเม็ดเดียวที่เลข ห้าศูนย์สาม ซึ่งก็แน่นอนอีกเหมือนกันค่ะ มีตรงกับเลขที่ทีมงานสรุปสองตัวบนที่ ศูนย์สาม นั่นเองนะคะ อ่ะ มารอลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันค่ะ มาต่อกันที่แนวทางของแอสโซยุ สำหรับแนวทางเลขเด่นหลักสิบหน่วยล่าง ซึ่งสูตรก็เดินดีนะคะ เป็นสูตรเลขเด่นสี่ตัวมาตัว มาดูผลงานกันค่ะ เมื่อ สิบหก ตุลาคม ให้เด่นล่าง ศูนย์ หนึ่ง สาม และ สี่ ปรากฏว่าผลรางวัลออก เก้าหกสอง สองตัวออก ศูนย์ศูนย์ ให้ถูกเด่นล่างเลขศูนย์ ต่อมางวดหนึ่งพฤศจิกายน งวดที่ผ่านมา ให้เด่นล่าง ห้า เจ็ด ศูนย์ สาม ปรากฏว่าผลรางวัลออก ศูนย์สี่สี่ สองตัว สามสอง ให้ถูกเด่นล่างที่เลข สาม สำหรับข้อมูลงวดนี้ สิบหก พฤศจิกายน แนวทางของเอสโซยุ ให้เด่นล่างที่เลข หก เจ็ด สอง และ สาม มาดูกันต่อกับหวยชุดเด็ด เข้าบ่อยมากเหมือนกันนะคะ อาจารย์โกยบ้านไร่ แนวทางชุดนี้อาจจะมีพลาดบ้าง แต่บางงวดก็ให้แม่นเหลือเกินนะคะ อาจารย์โกยบ้านไร่ งวดนี้เลยเอามาฝากให้พิจารณากันค่ะ แจกเลขเด่น จับคู่เลขท้ายสามตัว เต็งโต๊ด และชุดเลขท้ายสองตัว บนล่าง ห้ามพลาดนะคะ สูตรหวยทำมือแม่นๆ สำนักหวยอาจารย์โกยบ้านไร่ พร้อมพิจารณาเป็นตัวช่วยในการเสี่ยงโชคลุ้นรางวัลหวยรัฐบาลกันค่ะ เลขเด่นบน สอง กับ เก้า จับคู่เลขท้ายสองตัวได้แก่ สองศูนย์ สองหก สองเจ็ด สองแปด เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า และสามตัว ห้าสองแปด หกสองแปด เจ็ดสองแปด เลขล่างเด่น ห้า กับ สี่ จับคู่เลขท้ายสองตัวได้แก่ ห้าศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้า สี่ศูนย์ สี่เก้า หกศูนย์ หกแปด และ หกเก้า มาดูผลงานย้อนหลังอาจารย์โกยบ้านไร่ค่ะ ผลงานวันหนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา ให้ถูกรางวัลเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งตัวกลับที่ สี่สี่ศูนย์ ผลรางวัลออก ศูนย์สี่สี่ ทางช่องของเราจึงได้รวบรวมสถิติผลงานย้อนหลังไว้ให้คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ เอฟ ซี ได้พิจารณาเป็นอีกแนวทางเพิ่มความแม่นยำในการเสี่ยงโชคหวยรัฐบาลที่น่าสนใจกันค่ะ และที่สำคัญเขาแจกฟรีทุกงวดนะคะ มาดูกันต่อที่แนวทางปฏิทินไทยมอญ ให้เลขเด่นจับคู่ชุดเลขท้ายสองตัวบนล่าง และเลขท้ายสามตัวเต็งโต๊ดห้ามพลาดนะคะ ผลงานวันหนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา ผลรางวัลเลขท้ายออกสามสอง ให้ถูกที่คู่สองตัวที่สามสอง มาติดตามงวดนี้ค่ะ สิบหก พฤศจิกายน เลขเด่นบนจับคู่สองตัวได้แก่ ห้าห้า สองแปด เจ็ดศูนย์ แปดหนึ่ง และสามตัว แปดหนึ่งหนึ่ง กับ หกเจ็ดหนึ่ง เก็บข้อมูลไว้พิจารณาเป็นตัวช่วยในการเสี่ยงโชคลุ้นรางวัลหวยรัฐบาลกันนะคะ คำเตือน วิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านค่ะ แล้วกลับมาพบกันอีกนะคะ ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ